สวัสดีครับกลับมาเจอกันแล้วนะครับกับต้องพัทนีนะครับวันนี้มาในเรื่องราวของ manchesterunited นะครับวันนี้ manchesterunited มีโปรแกรมครับจะเปิดบ้านพบกับทางเอเวอร์ตันในเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับตามเวลาบ้านเราก็วันนี้นะครับต้องพัทนีเองก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ต่างๆความเคลื่อนไหวสัมภาษณ์ก่อนเกมและการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับสำหรับเกมนี้ของ manchesterunited นะครับยังไงครับเพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับว่าจะเป็นการ subscribe กดไลค์กดแชร์กันให้ในทุกช่องทางด้วยนะครับเราจะได้มาเจอกันบ่อยๆเวลามีกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยจะได้มาเจอกันในทุกๆคอนเทนต์ของต้องพัทนี่เลยนะครับยังไงฝากกันไว้ด้วยนะครับส่วนใครนะครับที่อยากไปดูฟุตบอลที่อังกฤษหรืออยากไปท่องเที่ยวที่อังกฤษและยังหาที่พักไม่ได้นะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปติดตามไปติดต่อกันได้นะครับในเพจ Facebook บ้านเช่าในลอนดอนนะครับแล้วก็ทักไปเลยครับได้ราคาดีทำเลเด่นแน่นอนนะครับแล้วก็บอกเลยนะครับว่ามาจากช่องทางของต้องพัทนี่นะครับรับรองคุณจะได้ราคาดีๆในทริปที่สุดพิเศษของคุณแน่นอนนะครับไปติดตามกันได้แล้วกันนะครับเอาละครับมาพูดถึง manchesterunited ดีกว่านะครับก่อนเกมวันนี้นะครับต้องบอกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะ มีความจำเป็นที่ต้องชนะแล้วนะครับสำหรับ manchesterunited นะครับณตอนนี้เนี่ยที่เราคุยกันนะครับ manchesterunited อยู่อันดับ 6 มี 44 คะแนนนะครับลูกได้เสีย -2 นะครับผมย้ำว่าลูกได้เสีย -2 ดังนั้นตั้งแต่ผมดูฟุตบอลมาต้องบอกเลยว่าแมนยูไนเต็ดไม่เคยยิงประตูได้แย่ขนาดนี้เหมือนกันนะครับก็ตามหลังนะครับโซนพื้นที่ฟุตบอลยุโรปอยู่ 6 แต้มนะครับนั่นคือการตามหลังสเปอร์ที่แข่งมากกว่าเราแข่งมากกว่าเขา 1 นัดนะครับ ก็ สถานการณ์ลำบากนะครับสำหรับตรงนี้ถ้าอยากจะไปทั่วยุโรปนะครับดังนั้นมาดูความพร้อมหน่อยละกันนะครับเกมนี้เนี่ยเบื้องต้นนะครับก่อนเกมนี้ทางด้านของเอริกเทนฮากให้สัมภาษณ์ press conference นะครับก็บอกว่าเกมนี้เนี่ยจะได้จอห์นนี่อีแวนส์กับทางด้านของมาร์คัสแรชฟอร์ดที่ถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เนี่ยกลับมาเป็นตัวเลือกในการลงสนามแน่นอนนะครับสำหรับ2คนนี้รวมถึง ทางด้านของเมสันเมาส์เนี่ย เห็นบอกว่าน่าจะกลับมามีชื่อสำรองในเกมนี้ด้วยนะครับส่วนคนอื่นๆเนี่ยอย่างพวกแฮร์รี่แม็กควายหรือว่าในพวกลุคชออะไรเงี้ย <coughs> ยังตรงมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับไม่น่าจะ กลับมาได้ในเกมนี้แต่ว่าไม่แน่ครับอาจจะกลับมากับเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลเลยนะครับอันนี้เขาบอกนะครับซึ่งผมก็ต้องไปดูกันอีกทีนะครับนั่นคือข่าวคราวความเคลื่อนไหว จากทางด้านของเอริกเทนฮากที่แกบอกมานะครับส่วนนอกนั้นเนี่ย ในเรื่องราวของแท็กติกเนี่ยแกบอกว่าก็น่าจะใช้ในเรื่องราวของ ตัวผู้เล่นเดิมๆแหละก็บอกว่าน่าจะเป็นผู้เล่นชุดใหญ่ผสมกับพวกดาวรุ่งนะครับสำหรับทางด้านของเอริกเทนฮากซึ่งเดี๋ยวผมมาดูความพร้อมเลยแล้วกันนะครับสำหรับทางด้านของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ตามที่สื่ออังกฤษนะครับหลายๆสำนักได้คาดการณ์กันเนี่ยเกมนี้ทางด้านของแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะครับ11 ตัวจริงของแมนยูเนี่ยผู้รักษาประตูก็ยังเป็นอังเดรโอนาน่านะครับแนวรับก็จะมีดาโลมีวารานนะครับมีแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็ทางด้านของวิกตอร์เนเลฟยืนแบ็กซ้ายจำเป็นไปก่อนนะครับส่วนคู่กลางครับจะได้คาเซเมโร่ยืนกลับมาคู่กับทางด้านของคอบบี้เมนูตัวรุกมีทางด้านของบรูโน่เฟร์นันเดสนะครับมีทางด้านของอเดโนกานาโชนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของแอนโทนี และหน้าเป้าเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของมาคาแรดฟอร์ดไปก่อนย้ำนะครับว่าเกมนี้ลาสมุสฮอยลุนเนี่ยยังไม่สามารถกลับมาได้นะครับก็คาดว่าน่าจะกลับมาพร้อมกับทางด้านของแฮร์รี่แม็กควายเลยทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของ ลาสมุสฮอยลุนทีนี้ครับเราไปดูพวกฟากฝั่งทีมเยือนบ้างนะครับเบื้องต้นเนี่ยจะไม่มีแน่ๆคือเดเล่แอลลี่กับอาโนดันจูมาที่2คนนี้ยังเจ็บอยู่นะครับแล้วก็ชอนไดน่าจะมาในระบบเดิมๆนะครับก็นำโดยแผงรับอย่างจอห์นแดนพิกฟอร์ดนะครับคู่เซนเตอร์อย่างเจมส์ทาคอฟสกี้แบนเวตนะครับเบนกอตฟี่พวกมิโคเลนโกอยู่ครบแดนกลางเนี่ยผมว่าตัวเดินเกมน่ากลัวนะครับเจมส์การ์ดเนอร์เนี่ยน่าจะเรียกว่าได้เจอทีมเก่านะครับหรือพวกแจ็คแฮร์ริสันอามาดูโอนาน่าดไวแม็กนิวตัวรุกมิดูคูเร่มีกองหน้าผมว่าน่าจะใช้เบโต้ออกสตาร์ทก่อนการที่จะใช้ทางด้านของโดมินิกเคอร์วินนะครับซึ่งหลังๆฟอร์มไม่ดีด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้มันบีบทั้งคู่นะครับด้วยสถานการณ์ที่ทางด้านของเอเวอร์ตันเองเนี่ยก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับตอนนี้แม้ว่าจะห่างโซนตกชั้นอยู่5คะแนนนะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยแข่งน้อยกว่าลูตันแข่งมากกว่าลูตัน1นัดนะครับลูตันแข่งน้อยกว่าถ้าลูตันชนะได้ลูตันจะมี23ก็ถือว่ายังอยู่ในโซนแต่ว่าจะไล่จี้ทางด้านของเอเวอร์ตันมา2แต้มแล้วดังนั้นเกมนี้พวกเขาต้องการแต้มเป็นอย่างมากนะครับรูปเกมเนี่ยผมว่าทางด้านของ ชอนไดเองเนี่ยแกน่าจะมาวางหมากแบบรัดกลุ่มนะครับเน้นเกมรับเป็นหลักแล้วก็จะใช้ทีเด็ดจาก set piece นะครับซึ่งแน่นอนว่าในหลายๆเกมที่เอเวอร์ตันเจอกับทีมใหญ่นะครับเขาจะใช้ความสูงใหญ่ของทั้งกองหน้า และทั้งกองหลังในแท็กติกที่แตกต่างกัน ความใหญ่ของกองหน้าของเอเวอร์ตันเนี่ยจะใช้ในการพักบอลหรือว่าหม่งป้ายบอลซ้ายขวาเพื่อให้ตัวที่เติมขึ้นมาว่าจะเป็นดไวท์แม็กนิวหรือว่าจะเป็นแจ็คแฮริสันเนี่ยได้มีโอกาสทำเกมริมเส้นเข้าไปนะครับรวมถึงในเจมส์ทาคอฟสกี้หรือว่าทางด้านเจอรัร์ดแบนเวตเนี่ยพวกนี้น่าจะเข้ามากดดันในกรอบเขตโทษเวลาเล่นฟรีคิกระยะอันตรายที่จะทำเข้าใส่คู่ต่อสู้อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฟรีคิกจากนอกกรอบหรือว่าจะเป็นทางด้านของเตะมุมนะครับน่าจะเป็นทีเด็ดหรือว่าหมากที่ทางด้านของ ชอนไดเนี่ยเขาวางมานะครับส่วนหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยผมมองว่าเทนฮากเองเนี่ยก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงแท็กติกสักเท่าไหร่ผมว่า ก็ใช้เดิมๆนะครับตัวรุกก็บูโน่ ให้จังหวะบูโน่ว่าจะเก็บบอลได้หรือไม่ได้ หรือว่าจะใช้อย่างไรนะครับแรดฟอร์ดเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ย มีโอกาส ที่จะนะครับ หายไปจากเกมพอสมควรเหมือนกันนะเพราะว่าไอ้เกมที่เขาไปเล่นกองหน้าตัวเป้าตอนนี้เนี่ยเหมือนแรดฟอร์ดไม่ค่อยถนัดในการเล่นเกมแบบนี้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าแรดฟอร์ดถ้าจะอยู่กับเกมนี้อาจจะต้องในบางจังหวะอาจจะต้องฉีกตัวเองไปอยู่ฝั่งซ้าย ตามที่ตัวเองถนัดบ้างแล้วก็วนให้ทางด้านของการ์นาโชหรือว่าตัวรุกฝั่งหนึ่งว่าจะเป็นแอนโทนีหรือว่าใครก็ตามที่ลงมาเนี่ย วนขึ้นไปนะครับหรือว่า ช่วยกันทำเกมรุกขึ้นไปนะครับดังนั้นเนี่ย ผมว่าแมนยูใช้เวลาปรับตัวในการเล่นบอลกับ ทางด้านของเอเวอร์ตันในเกมนี้ใช้เวลาพอสมควรเพราะว่า เอเวอร์ตันผมเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาเนี่ย น่าจะใช้เกมก็คือตัดเกมแดนกลางแล้ววางบอลยาวเข้าไปวัด ในช่วงพื้นที่สุดท้ายกับแมนยูนะครับซึ่งแมนยูจะเจอเกมแบบนี้เกือบตลอดทั้งเกมแน่นอนนะครับแล้วก็แนวรับเนี่ยต้องการที่จะ จัดการให้ดีอ่ะผมว่าลูกโด่งมีทีเด็ดแน่นอนนะครับสำหรับด้านเอเวอร์ตันนะครับซึ่งผมว่าแมนยูถ้าจะ กดดันเอเวอร์ตันให้อยู่นะครับเกมนี้ถ้าดูจาก line up เมื่อสักครู่ที่เราคาดการณ์กันเนี่ย แดนกลางแมนยูอ่ะจะได้ในเรื่องของ ประสบการณ์และความสดแล้วก็ในเรื่องของชั้นเชิงที่ดีกว่าอันนี้ผมยอมรับเลยสมมุติต้องเทียบคู่กลางอ่ะ เจมส์การ์ดเนอร์กับทางด้านของอามูรูนาน่าคู่กับเจอกับทางด้านของคอบบี้เมนูกับคาเซมิโร่ผมว่าเวทแล้วอะคาเซมิโร่กับเมนูเหนือกว่านะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าต้องจัดการพื้นที่ตรงนี้ให้ได้ไม่ให้เขาเปิดบอลเข้าไป แล้วก็ไม่ทะลุลายมาดังนั้นเนี่ยต้องเล่นเกมรับตรงกลางให้ดีแล้วผมว่าสามารถที่จะ transition เป็นเกมรุกได้เร็วสำหรับแมนยูไนเต็ดเนี่ยชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยกานาโชแรดฟอร์ดบรูโน่ก็ดีนะครับผมว่าเชื่อว่าจะทำผลงานได้นะครับในเกมสวนกลับกับทางด้านเอเวอร์ตันในเกมนี้ส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยผมมองว่าพวกเขาเองเนี่ยอย่างที่บอกไปเน้นเกมรับเป็นหลักดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มาบุกเต็มร้อยอาจจะเล่นยื้อรอไปเรื่อยๆรอจังหวะค่อยๆสอดขึ้นไปซึ่งมันอยู่ที่แมนยูเลยครับถ้าสามารถปิดพื้นที่ตรงแดนกลางไม่ให้เขาทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษได้ผมมองว่า โอกาสเอเวอร์ตันจะไปยิงแมนยูเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากนะครับเกมนี้ดังนั้นผมบอกเลยครับแมนยูจะเอาชนะเอเวอร์ตันได้ต้องทำเกมแดนกลางให้ดีนะครับแล้วเกมที่สุดท้ายคุณไปวัดเอาว่าใครจะเป็นคนจบสกอร์นะครับแน่นอนว่าเกมนี้ไม่มีลาสุดฮอยลุน ก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งเกมที่แมนยูไนเต็ดน่าจะเก็บบอลในแดนหน้าได้ลำบากนะครับหรือว่าจะตัวสอดขึ้นไปทำประตูเนี่ยแต่ก็ยังเชื่อว่าโดยภาพรวมนะครับน่าจะมีในเรื่องของ สถิตินะครับการทำประตูที่ค่อนข้างจะดีกว่าในส่วนตัวผมนะ แม้ว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยแมนยูไนเต็ดจะเป็นทีมที่ใช้คำว่ายิงน้อยเหลือเกิน น้อยจนแบบผมตกใจว่า เฮ้ยแมนยูมันไปเจอปัญหาตรงนั้นได้อย่างไรนะครับฤดูกาลนี้แมนยูถ้าดูตรงนี้ยิงไปแค่37ประตูนะครับแต่เสียไปถึง39ถ้าว่ากับทีมนำข้างบนโอ้โหยิงกันหลัก60หมดแล้วนะครับก็ถือว่ามาตรฐานตกลงไปเยอะเลยนะครับสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีนี้ผมไปดูในเรื่องของสถิติการเจอกันหน่อยละกันผมนับเฉพาะพรีเมียร์ลีกแล้วกันจะได้ไม่ต้อง ดูยุ่งยากนะครับ63นัดที่เจอกันในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นทางด้านแมนยูชนะไป40และเสมอกัน13ครั้งเอเวอร์ตันชนะได้10ครั้งนะครับ เกมในบ้านแมนยูนะครับเก็บไป21นะครับ และเกมเยือนเก็บไป 19 ส่วนทางด้านของเอเวอร์ตันเนี่ยเคยบุกมาชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้นะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษย้ำนะครับว่าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้เป็นแค่ 2 ครั้งเท่านั้นเอง ดังนั้นนะผมว่าค่อนข้างจะยากและ 5 นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ย แมนยูไนเต็ดชนะไป 3 นะครับเสมอ 1 เอเวอร์ตันชนะ 1 ภาพรวมดูดีกว่า ทั้งหมดนะครับอันนี้ผมต้องใช้คำว่าทั้งหมดเลยนะครับก็จริงๆผมว่ามองว่าศักยภาพแมนยูน่าจะเอาชนะได้ แต่ผมถามว่าจะยิงเยอะไหมผมมองว่าไม่น่าจะยิงอะไรเยอะมากมายนะครับสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนี้เนี่ย ก็เกมนี้นะครับในด้านเอริกเทนฮากเขาบอกว่าเขารู้นะครับว่า บอลของชอนไดอ่ะจะมาในรูปแบบโครงสร้างแบบไหน และรู้ว่าเขาจะมา pressing แบบไหนอันนี้เป็นคำสัมภาษณ์ของเขานะครับและดังนั้นนะครับเขาบอกว่าเขารู้แล้วครับวิธีการที่จะจัดการกับทางด้านของเอเวอร์ตันจะต้องทำยังไงและแน่นอนว่าเขาจะพาทีมชนะได้แน่นอนนะครับนี่เป็นคำทิ้งท้ายบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากคร่าวๆนะครับซึ่ง ส่วนตัวผมยังย้ำนะครับว่าแมนยูไนเต็ดจะชนะได้นะครับแต่ว่าอาจจะแบบสไตล์เฉือนๆนะ 2-1 2-0 อะไรเงี้ยไม่ยิงเยอะหรอกนะครับก็น่าจะพอเอาตัวรอดได้นะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าแมนยูไนเต็ดจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่านะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยได้นะครับหรือว่าคิดว่าแท็กติกของเอริกเทนฮากจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับหรือว่าถ้ากอเกมนี้จะเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับในช่องทางของต้องพัทนีในทุกช่องทางนะครับว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok เลยนะครับก็เข้ามาพูดคุยกันและหวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy กับการชมฟุตบอลในคืนนี้กับ Manchester United และต้องพัทนีนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามารอเจอกันหลังเกมด้วยนะครับสำหรับข่าวของ Manchester United วันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนสำหรับแฟนแมนยูจ้า